คำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาไม่เหมาะสมวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นการบรรยายเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้ทักทามสวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับคืนนี้ครับวันพฤหัสบดีที่2กันยายน2564นะครับก็ช่วงโปรแกรมทีมชาตินะครับคืนนี้ก็จะมีเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปแล้วก็ โซนเอเชียด้วยนะครับโซนเอเชียของเราก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิรานยูเอ e, อีซาอิอาระเบียนะครับมีโปรแกรมในในค่ำคืนนี้อะไรครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับโซนอเมริกาใต้นะก็ก็มีโปรแกรมเช่นเดียวกันนะครับเอาไปว่าก็ถือว่าในช่วงค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ไม่เหงาสำหรับแฟนฟุตบอลแล้วก็อจริงโปรแกรมทีมชาติเขาจะวางล็อกประมาณนี้แหละครับมีกลางสัปดาห์นะครับมี คืนพฤหัมบ,บดีแล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็สุดสัปดาห์มีอีกนะครับหลายหลายทวีปนะครับที่เข้าสู่ช่วงของโปรแกรมการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับทีนี้น,นะครับคู่ของที่เด็ดบวกสิที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนเนี่ยผมจะเลือกไปที่เกมในโซนยุโรปก็แล้วกันนะครับผมเลือกเกมคู่นี้นะครับทุกคนจะเป็นเกมของแชมป์ยูโรทีมล่าสุดนะก็คือทีมชาติอิตาลีนีครับ จะเล่นในบ้านเจอกับเบลเรียนะครับคิกออฟตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าครับทุกคนแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาน่าสนใจนะครับอิตาลีเหนือกว่า2ลูกครึ่งบังคับชนะต้องมี3ประตูถึงจะได้เฮเต็มสำหรับใครที่จะเชียร์อิตาลีนะครับเดิมใจอยู่ที่0.91นะครับทุกคนส่วนอีกหนึ่งเลนอันนี้อาจจะขยับสูงไปอีกนิดนึงด้วยนะครับเป็น2ลูกครึ่งควบสาสำหรับอิตาลีนะครับจ่ายเต็มนะครับแล้วก็เลนดิ้งเลนอันนี้ขยับลงมานิดนึงนะครับเป็น2ลูกควบ2ลูกครึ่ง เรยใจอิตาลีอยู่ที่0.73นะฮะ90นาทีนะครับที่เปิดมาส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสกอร์โอเวอร์นะครับยิงมากยิงน้อยเปิดออกมาอย่างไรบ้างนะครับก็มีสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งแล้วก็3ลูก แล้วก็3ลูกครึ่งเปิดอยู่3มเลนให้ได้เลือกติดตามกันนะครับส่วนตรงเนี้ยเชียอิตาลีชนะนะครับจ่ายที่หนึ่งหนึ่งจุดเกเชียบเกรชนะจ่ายโอ้หยี่สิบห้าจุดศูนย์ต่างกันเยอะมากนะครับแล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่9.75นะครับส่วนตรงนี้สกอเขคิเลคู่ก็เปิดออกมาเป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะเผื่อใครจะวางตามไปนะหยอดเป็นน้ําจิ้มอะไรแบบนี้นะครับขยับไาดูตรงนี้นะครับจะเป็นในครึ่งแรกนะครับ ครึ Again, oh <laughs> ่งแรกก็เปิดออกมานะครับมีอิตาลีนะคต่อ1ลูกนะครับจ่ายอยู่ที่0.84แล้วก็บัลแกเรียอ่ะโทษดีนะครับตรงนี้เป็นอิตาลีนะครับที่ต่ออยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งโอ้โหครึ่งแรกนะครับโอต้องมีเม็ดสองนะครับถ้าจะเฉียดอิตาลีนะครับเหนือกว่าเขาข้างเยอะเลยนะครับส่วนตรงนี้เป็นสกอร์สูงนะครับมี1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็1ลูกครึ่งนะครับก็ทั้ง2องเลตก็คือมาครับอย่างนี้ต้องยิง2ประตูนะในครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวนี้อติตาลีนะครับชนะครึ่งแรกเนี่ยจ่าย1.42แล้วก็บัลแกเรียชนะครึ่งแรกจ่าย13.00แล้วก็เสมอนะครับรายเลทผลการันต์เสมอในครึ่งแรกนะครับจ่ายที่3.35เปิดออกมานะครับนี่คือคู่อติตาลีกับบัลแกเรียทีนี้ดูตรงนี้ครับจริงๆคู่เนี้ยเล่นกันที่บ้านของบัลแกเรียไปแล้วด้วยนะครับก็เป็นอติตาลีที่บุกไปชนะได้ 20อ,อ่านี่ผลงานภาพรวมล่าสุดนะครับก็อิตาลีก็ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดก็คือที่ยูโรนะคยูโร2020นะพวกเขาก็เอาชนะทั้งสเปนในรอบรองแล้วก็ชนะอังกฤษในรอบชิงแต่ว่าก็เป็นการชนะในการดวลจุดโทษนะครับส่วนทางฝั่งของบาวาเรียเนี่ยนี่อย่างที่บอกนะครับว่ามีแมตช์ที่เล่นกับอิตาลีไปแล้ว1เกมในบ้านก็แพ้ไป0-2แล้วก็ส่วนฟุตบอลรายการอื่นเอ,อ่ห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับ เป็นการแพ้สัก 3, แล้วก็เสมอ1นะครับก็เรียกว่าคือฟอร์มนะแล้วก็ภาพรวมอะไรต่างๆเนี่ยคือโอ้โหอิตาลีเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ในกลุ่มเนี้ยกลุ่มซีในอิตาลีเนี่ยชนะมา3นะัดรวดนะครับแล้วก็บาร์เกเรียนเนี่ยสนัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บได้แค่แต้มเดียวนะในกลุ่มนี้นะครับสถานการณ์ก็ถือว่าโอ้โหสุ่มเสี่ยงมากๆนะดูทรงแล้วก็ อ,อาจจะพิกสถานการณ์ลำบากแล้วครับสำหรับบัลแกเกรีย re. ส่วนอิตาลีผมว่าตอนนี้โอ้มั่นใจสุดๆเลยนะครับได้แชมป์ยุโรปมาแล้วก็ตัวผู้เล่นอะไรต่างๆนี่มันมันค่อนข้างที่จะลงล็อกลงตัวสุดๆนะครับเกมรุกก็ดีนะครับเกมรับก็แข็งแกร่งอะไรแบบนี้ผมว่า2ลูกนึ่งกับโจทย์ต้องยิง3ประตูถ้าเอากันตามตรงผมยังชอบไปที่อิตาลีมากกว่านะครับผมว่าถ้าเปิดแผลแรกได้เร็วนะครับ มีสิทธิ์ไหลนะเพราะว่าเกมรับของบางเกเลเอาเอาจริงๆก็ไม่ได้ดูดีไม่ได้แข็งแกร่งอะไรอยู่แล้วนะครับดูทรงแล้วนะ่าจะต้านทานเกมรุกของอิตาลีชุดนี้ลำบากเพราะฉะนั้นที่เด็ดบวกสิของผมให้เลือกเชียร์อิตาลีครับและอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ